ท่านเจ้าขาเปิดดวงชะตาให้เจอคนหักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้จอร์จ
เฮ้ย กำนันครับก่อนจะทำอะไรเอาปลิงออกก่อนดีกว่าครับ
หนวดหนวดอันนั้นหนวดกำนัน
ดูดเลือด
เทพ แม่ห้ามกี่ครั้งก็ไม่ฟังนะ รู้ไหมว่าวันนี้ แม่พาใครมา
ประหลาดประหลาด
ประหลาด
เนี่ยนะคนที่ผมต้องแต่งงานด้วย ผมมองยังไงก็ประหลาด
ผมจะหาทางสร้างอนาคต เพื่อให้ผมคู่ควรกับลูกเทพให้ได้
โอ้โห ผมจะหาทางสร้างอนาคตเพื่อให้คู่ควรกับลูกเทพให้ได้ แกสู้ยังไงวะฮะแกสู้คุณประหลัดเขายังไง
ใช่ดูสิ
ผมจะไปลงแข่งประกวดร้องเพลงงานประจำวัดงานประจำวัด
งานประจำปี
คืนนี้ผมจะลงประกวดร้องเพลงในงานวัดประจำหมู่บ้านของเรา และจะคว้าเงินรางวัลมาให้ได้